สปปลาวจะมีการปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำจากหนึ่งล้านสามแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านหกแสนกีบบ่ฮู้ว่าจะดีใจหรือว่าเฉยๆเพราะว่าโดยปกติแล้วการจ้างงานในลาวแทบจะบ่ได้อิงใส่เงินเดือนขั้นต่ำซึ่งจะจ้างสูงกว่า
จึงกับ Laos News must be here Laos Today.
สำหรับหัวข้อที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือประเทศลาวจะมีการปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำจากหนึ่งล้านสามแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านหกแสนกีบภายในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นี้ซึ่งว่าหลายคนที่ได้ยินข่าวนี้อาจจะดีใจแต่ว่าโดยทั่วไปคนลาวก็เฉยๆกับเรื่องของเงินเดือนขั้นต่ำเพราะว่าโดยปกติแล้วอยู่ลาวจะจ้างสูงกว่าเงินเดือนขั้นต่ำอยู่แล้วซึ่งว่าเงินเดือนขั้นต่ำจะเป็นแต่บ่อนอ้างอิงเท่านั้นเนาะสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันหลายท่านก็คงจะฮู้ดีเพราะว่าลาวเจอวิกฤตเศรษฐกิจมาตั้งแต่พุ่นแหละเริ่มตั้งแต่โควิดมาในปัจจุบันก็ยัง สืบเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งว่าค่าครองชีพต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นหลายและก็ว่าเรื่องเงินเดือนขั้นต่ำหรือว่าเงินเดือนทั่วไปหรือว่ารายรับของประชาชนบ่ปรับบ่ได้แล้วเพราะว่าหลายอย่างมันบีบบังคับเพราะว่าคนหลั่งไหลออกไปนอกประเทศหลายขึ้นย้อนว่าเขาเจ้าอยู่บ่ได้ในเมื่อรายได้กับรายจ่ายมันบ่สมดุลกันโดยปกติแล้วบ่ว่าจะประเทศใดก็ตามเนาะในทั่วโลกเขาเจ้าก็จะเบิ่งว่าค่าครองชีพในสถานการณ์ปัจจุบันกับรายรับของประชาชนนี่มัน balance กันหรือบ่ถ้าว่ามัน balance กันก็เฮ็ดให้ประชาชนมีชีวิตก็เป็นอยู่ที่บ่เดือดร้อนแต่สำหรับประเทศลาวเฮาในปัจจุบันคันว่าเฮามาเบิ่งจากสภาพการโตจริงประชาชนแม่นมีความเดือดร้อนหลายย้อนว่ารายรับมันบ่ balance กับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันฉะนั้นเนาะจำเป็นต้องได้มีการปรับเงินเดือนขึ้นซึ่งว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับในเขตภาครัฐหรือว่าพนักงานรัฐเนาะก็คือขึ้นมาอ่าก็บ่หลายปานใดแต่ว่ายังไคกว่าที่ว่าบ่ได้ปรับเนาะ ซึ่งในลาวนี่ควรปรับขึ้นตั้งนานแล้วเพราะว่าค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นแบบรายวันเนาะคือตอนนี้นี่สินค้านี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมันก็ส่งผลเฮ็ดให้ค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฉะนั้นควรจะมีการปรับตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าในปีนี้ถามว่ามีการปรับบ่ก็ปรับตั้งแต่ตะกี้เนาะก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านสองแสนกีบและขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสามแสนกีบอีกเนาะแล้วก็จังสิปรับอีกเทื่อนึง เนาะ คือการปรับฐานเงินเดือนบ่แม่นว่าอยากปรับแล้วปรับได้เลยคือเฮาก็ต้องไปเบิ่งความสามารถจ่ายของภาคเอกชนหรือว่าภาคส่วนอื่นๆที่เป็นหัวหน่วยธุรกิจต่างๆในการจ่ายให้กับแรงงานเนาะก็คือผู้ใช้แรงงานนี่แหละว่าเขาเจ้ามีความสามารถจ่ายได้หรือบ่เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ฮู้ๆนำกันว่าลาวก็เจอวิกฤตจากการระบาดของโควิดนี่หนักหน่วงสมควรฉะนั้นหลายธุรกิจก็ปิดไปในช่วงโควิดและก็หลายธุรกิจก็สะบักสะบอมมาจนฮอดปัจจุบันและก็ซ้ำกับเริ่มใหม่เนาะเพราะว่าคือในช่วงโควิดต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบหลายเรื่องของการพยุงธุรกิจให้อยู่รอดมาได้นี่คันว่าผู้ใด พยุงธุรกิจจนผ่านช่วงโควิดมาได้นี่ก็ถือว่าเก่งเนาะเพราะว่าช่วงโควิดก็แก่ยาวหลายปีเติบเนาะฉะนั้นเนาะต้องไปเบิ่งความสามารถจ่ายของผู้ประกอบการนำว่าเขาเจ้ามีความสามารถจ่ายได้หรือบ่บ่แม่นว่ารัฐบาลอยากประกาศขึ้นและประกาศขึ้นได้เลยซึ่งว่าผู้ลำบากผู้ที่ว่าจะจ่ายตัวจริงก็คือภาคส่วนเอกชนหรือว่าภาคส่วนธุรกิจนั่นเองเนาะ และบัดนี้เฮามาเบิ่งการปรับเงินเดือนในครั้งนี้เนาะจะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาที่ว่าจะมาถึงนี่เนาะซึ่งว่าหลายคนก็ควรจะดีใจหรือบ่ดีใจก็บ่ฮู้สำหรับเฮานี่เซยๆเพราะว่าเฮามาเบิ่งจากสภาพตัวจริงแล้วเนาะการที่มีเงินเดือนขั้นต่ำเป็นเพียงบ่อนอ้างอิงเท่านั้นซึ่งว่าการปรับนี่จะปรับในช่วงเดือนสิบหรือว่าเดือนตุลาเนาะอันนี้ก็ต้องชมเชยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ่ว่าสวัสดิการสังคมหรือว่าพวกกรรมบาลอย่างต่างๆที่มีการผลักดันเสนอเนาะเสนอต่อรัฐบาลและก็ผลักดันอ่านี่แหละข้อเสนอต่างๆนี่เพื่อให้รัฐบาลมีการพิจารณาเนาะจนปัจจุบันมีการพิจารณาออกมาแล้วว่าจะมีการปรับเงินเดือนจากหนึ่งล้านสามแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านหกแสนกีบอันนี้ก็ต้องชมเชยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ว่าเอาใจใส่เนาะในความเดือดร้อนของประชาชนหรือว่าผู้ออกแรงงานที่อยากจะให้มีเงินเดือนพื้นฐานที่มันเพิ่มขึ้นเนาะฉะนั้นเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเนาะก็คือเสนอให้แล้วแล้วบัดนี้ทางการเพิ่นก็อนุมัติแล้วก็จนจะมีการปรับขึ้นในที่สุดเนาะคือเงินเดือนพื้นฐานเดิมที่ว่าเฮาอัน เฮาใส่กันมาเนาะตั้งแต่เดือนสี่เดือนสี่ในปีนี้แหละเนาะก็คืออยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกีบหรือว่าตกอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทอันนี้คือเงินเดือนพื้นฐานที่ว่าเฮาใส่อยู่ในปัจจุบันเนาะซึ่งว่าจะมีการปรับขึ้นใหม่อีกก็คือปรับขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านหกแสนกีบหนึ่งล้านหกแสนกีบหรือว่าเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทเนาะซึ่งว่าปรับขึ้นก็บ่ได้หลายก็สัดส่วนอยู่ที่ สามแสนกีบเท่านั้นที่ว่าปรับขึ้นมาแต่ว่าถ้าเทียบใส่เมื่อก่อนก็คือปรับขึ้นหลายเพราะว่าเริ่มต้นจะปรับที่อ่าอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านสองแสนกีบปรับขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสามแสนกีบแต่บัดนี้จะมีการปรับขึ้นมาถึง สามแสนกีบเนาะก็คือเท่ากับอ่า ก็คือเท่ากับห้าร้อยยี่สิบสี่บาทเนาะที่ว่าจะมีการปรับขึ้นอันนี้คือสัดส่วนในการปรับขึ้นถ้าเบิ่งในความเป็นจริงแล้วการปรับขึ้นเท่านี้นี่มันบ่ช่วยหยังดอกนะคันว่าเว้าตามความเป็นจริงเนี่ยบ่ได้ช่วยหยังดอกเพราะว่าเงินแค่ สามแสนกีบเนาะไปตลาดนี่เอาไปเอามาได้แค่ชิ้นหมูโลสอง สองโลเท่านั้นเนาะแน่นอนมันอยู่บ่ได้พอเท่าใดดอกแต่ว่ายังดีกว่าเนาะที่ว่าบ่มีการปรับอันนี้ก็ถือว่า อ่ะได้ส่ำนี้ก็เอาละเนาะเงินเดือนที่เหมาะสมโดยส่วนตัวเท่าที่เราไปสัมภาษณ์พ่อแม่ประชาชนพ่อค้าแม่ค้ามานี่เนาะแล้วก็ไปเบิ่งในพวกก่อสร้างกรรมกรอย่างต่างๆที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเนาะเงินเดือนอ่าที่ว่าได้สมมุติว่าได้มาประมาณเงินเดือนขั้นต่ำนี่อยู่บ่ได้เนาะคันว่าได้ต่ำเงินเดือนขั้นต่ำนี่อยู่บ่ได้สำหรับข้าพเจ้าเองประเมินว่าเงินเดือนที่จะอยู่ได้พออยู่ได้เนาะสำหรับหนึ่งคนน่ะนะควรจะตกอยู่ประมาณสามล้านห้าแสนกีบหรือว่าตกอยู่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนจังสิอยู่ได้คันว่าประมาณอ่าล้านสองล้านกีบนี่อยู่บ่ได้เนาะประมาณ สองพัน บาทกว่าๆนี่แบบ บอกเลยว่าอยู่บ่ได้ในปัจจุบันโดยเฉพาะคนที่ว่าอยู่ห้องเช่าเข้าซื้อแบบนี้แห้งอยู่บ่ได้เลยเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันขึ้นทุกวันอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนเนาะราคาสินค้าขึ้นตามอัตราแลกเปลี่ยนค่าครองชีพก็ตามราคาสินค้าแหละเนาะ คือในความเป็นจริงเนาะการจ้างงานตัวจริงในลาวหลายท่านอาจจะยังบ่ฮู้พอคนไทยหลายท่านอ๋อเงินเดือนขั้นต่ำของเราคือต่ำแท้จังซั่นจังซี่แต่ในความเป็นจริงการจ้างงานอยู่ในลาวมันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำคือในไทยนี่เขาเจ้าอิงใส่ค่าแรงขั้นต่ำคือจะตามนั้นเลยแต่ว่าอยู่ในลาวเนี่ยเขาเจ้าจ้างสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนาะก็มีหลายหน่วยงานของไทยที่ว่าเคยเสนอข่าวมาเบิ่งค่าแรงขั้นต่ำของของลาวแล้วตกใจเนาะแต่ว่าความจริงแล้วในประเทศลาวถ้าเขามาเบิ่งแล้วเขาจะจ้างสูงกว่าเงินเดือนขั้นต่ำไปดนแล้วฉะนั้นการปรับค่าแรงขั้นต่ำซ้ำนี้บ่มีผลเขาเจ้ารู้สึกเซยๆเนาะแล้วก็ตัวอย่างคือเอกชนทั่วไปถ้าเป็นเมื่อก่อนเริ่มต้นอยู่ที่สองล้านกีบขึ้นไปเนาะสองล้านกีบขึ้นไปแต่ว่าในปัจจุบันนี่ก็น่าจะกลายน่าจะเป็นสองล้านแปด สองล้านเก้าหรือว่าสามล้านขึ้นไปแล้วสำหรับเอกชนทั่วไปเพราะว่านายจ้างก็ต้องได้เบิ่งว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าครองชีพในปัจจุบันมันแทดเหมาะกับรายรับที่เขาได้หรือบ่เพราะว่าถ้าจ่ายน้อยเกินไปพนักงานอาจจะติดขัดในการมาเฮ็ดเวียกเพราะว่าเขาเจ้ายุ่งยากค่าใช้จ่ายอยากจะไปเฮ็ดเวียกเพิ่มเวียกเสริมแบบนี้เนาะแน่นอนก็จะเฮ็ดให้มันมีปัญหากับเวียกประจำ และบัดนี้คันเฮาไปเบิ่งในภาคของอ่าผู้ใช้ผู้ออกแรงงานแท้ๆก็คือกรรมกรเนาะกรรมกรก็จะได้วันละแสนกีบเนาะเท่าที่เฮาเบิ่งถ้าว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำนำนายจ้างนี่ก็จะได้ประมาณ หนึ่งแสนกีบแต่ถ้ากินข้าวกินน้ำอาจจะเหลือแต่ เจ็ดสิบพัน กีบซึ่งว่าเดือนหนึ่งเนาะคันว่าได้ หนึ่งแสนกีบแน่นอนเดือนหนึ่ง สามสิบวันก็จะตกอยู่สามล้านกีบซึ่งว่าสามล้านกีบนี่อาจจะอ่าอยู่ได้สำหรับตัวคนเดียวแต่สำหรับครอบครัวนี่อยู่บ่ได้อย่างแน่นอนเนาะคือเงินเดือนขั้นต่ำนี่ตั้งมาไว้พอเป็นบ่อนอ้างอิงเท่านั้นบ่แม่นอัตราการจ้างจริงถ้าว่าไปจ้างจริงตามอัตรา เงินเดือนขั้นต่ำแม่นตายแท้เนาะอยู่บ่ได้แน่นอนดังนั้นเนาะเพื่อนบ้านที่ว่าเข้าใจผิดนี่ก็ต้องเบิ่งตัวจริงเนาะเพราะว่า ในสภาพตัวจริงนี่อยู่ลาวเขาบ่ได้จ้างตามเงินเดือนขั้นต่ำก็คือจ้างตามความเหมาะสมในการเฮ็ดเวียกและความเหมาะสมเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตในปัจจุบัน จากการสัมภาษณ์ตัวจริงเนาะคือเราได้ลงไปสัมภาษณ์อยู่แถวตลาดเช้ากับกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละสัมภาษณ์ประชาชนตัวจริงเนาะเท่าที่เราสัมภาษณ์มาแล้วก็เก็บข้อมูลมาก็คือคำตอบส่วนใหญ่แม่นรายจ่ายของครอบครัวหนึ่งก็หมายความว่าไม่พอมีแม่มีลูกแบบนี้เนาะจะตกอยู่ประมาณห้าล้านกีบขึ้นไปเนาะห้าล้านกีบขึ้นไปก็เรียกว่าเกือบหมื่นนั่นแหละประมาณหมื่นเกือบหมื่นเนาะก็คือห้าล้านกีบขึ้นไปส่วนใหญ่ที่สัมภาษณ์มาต่อครอบครัวรายจ่ายก็จะตกประมาณนั้นบัดนี้มันก็จะประกอบมีรายจ่ายหลายภาคส่วนเนาะเพราะว่าแต่ละครอบครัวมันก็มีสถานะที่บ่คือกันบางคนก็ห้องเช่าเขาซื้อแบบนี้ก็จะมีค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าเช่าห้องมีค่าน้ำมันรถค่านมลูกค่าโรงเรียนและค่ากินค่าอยู่และอื่นๆเนาะซึ่งว่าอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่ว่าทุกครอบครัวต้องได้จ่ายอยู่แล้วเนาะก็คือรวมๆแล้วตกอยู่ประมาณห้าล้านกีบหรือว่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทต่อครอบครัวและรายจ่ายเนี่ยแน่นอนมันก็อิงใส่ราคาสินค้าที่ว่ามันเพิ่มขึ้นทุกวันราคาสินค้าก็อิงตามอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าสินค้าเฮานำเข้าเด้ก็เป็นอ่าต่อๆกันมาก็คือราคาสินค้าก็อิงใส่อัตราแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนมีการเปลี่ยนเน่งติ่ง ราคาสินค้าก็เปลี่ยนแปลงซึ่งว่าเปลี่ยนทุกวัน และบัดนี้ค่าครองชีพในแต่ละเดือนมันก็บ่เท่ากัน ถ้าว่าราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายเนาะหรือว่าค่าครองชีพมันก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันฉะนั้นเนาะมันบ่ตายโตอย่างแน่นอนคือห้าล้านกีบนี่คือต่อครอบครัวนี่ต่อไปอาจจะบ่ได้เนาะอาจจะเป็นหกล้านเจ็ดล้านขึ้นไปแบบนี้เนาะอันนี้ก็น่าเห็นใจถึงแม้ว่าทางการจะมีการปรับเงินเดือนขั้นต่ำแต่เอาแท้ๆมันแทบจะบ่ได้ช่วยหยังเลยเพราะว่าบ่ได้อิงใส่เนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าทางการเพิ่นเอาใจใส่ในการปรับขึ้นอย่างน้อยๆก็เป็นบ่อนอิงเนาะพี่น้องกรรมกรก็จะดีใจเนาะที่ว่ากินเงินเดือนขั้นต่ำแต่ความจริงมันก็บ่แม่นดอกเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาเจ้าก็จ้างเกินหันอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่คิดเห็นจังได๋กับหัวข้อที่ว่าเฮานำเสนอมาเนาะก็คือจะมีการปรับเงินเดือนขั้นต่ำของลาวจากหนึ่งล้านสามแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านหกแสนกีบภายในเดือนตุลานี้ท่านคิดเห็นจังไดกับการที่จะมีการปรับเงินเดือนขั้นต่ำขึ้นอย่าลืมแสดงความคิดความเห็นภายใต้คอมเมนต์ของเฮาซึ่งข้าพเจ้าจะเข้าไปตอบด้วยตนเองเพราะว่าเฮาอยากให้พื้นที่ในรายการของเฮาเป็นบ่อนแลกเปลี่ยนและแชร์ประสบการณ์ถ้าหัวข้อได้ดีเนาะเฮาจะนำเสนอต่อไป สำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเห็นให้ทีมงานของเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตาม contact ที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ สนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่านผ่านรายการของเฮาสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย
Subscribe my channel to support our team and watch more video.